ตำรวจน้ำดีบ้างสิ
เออ
เนาะที่ จังหวัดนี่นะครับไปที่จังหวัด
อ่างทองอ่างทองอ่างทอง
อ่างทองขออภัยจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
นะรถ10 ล้อครับเขาเลี้ยวกระทันหันมาอย่างเร็วเลยปรากฏว่าขณะเดียวกันนะครับก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งขึ้นมาชนปั้งเข้าไป
ค่ะ อ้าว
อันนั้นไม่พอมีตำรวจคนหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์ล้มรถตัวเองเลยครับวิ่งเข้าไปช่วยนี่ตำรวจน้ำดีไปดูภาพกัน
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นี่เหตุการณ์ในกล้องวงจรปิดเห็นไหมครับเลี้ยวพราดเข้ามาโอ้โห
ว้ายว้ายอ้าย
เต็มๆอุ้ย
อ๋อพี่ตำรวจรีบไปช่วยเร็ว
ใช่เห็นไหมวิ่งเข้าไปเลยครับเกิดเหตุที่แยกอำเภอผักไห่ครับอำเภอป่าโมกนะตำบลผักไห่นะจังหวัดอ่างทอง
อุ้ย
แล้วก็เห็นเนี่ยภาพที่เห็นนี่ครับชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนรถ18 ล้อ
หืมต่อหน้าต่อตาเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยอ่ะ
ดูตำรวจเนี่ยครับวิ่งเข้าไปเลยเข้าไปช่วยก็คือ10ตำรวจตรีวรพัฒน์พันดีครับตำรวจสถานีตำรวจภูธรป่าโมกที่ขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็หยุดรถนะครับในช่วงเวลาดังกล่าว
อืม ค่ะ
แล้วก็ทันเห็นเหตุการณ์พอดีแล้วก็เลยทิ้งรถที่เห็นเนี่ยวิ่งเข้าไปช่วยโอ้โหก่อนประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับมาช่วยเหลือนำตัวผู้บาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลชื่นใจจริงๆครับอ่ะบอกอีกทีนะครับ10ตำรวจตรีวรพัฒน์พันดี
ค่
อืม
โอ้โดยเพจของสภ.ป่าโมกครับซึ่งมีเข้ามาแสดงความชื่นอกชื่นใจยินดีจำนวนมากครับโดยเฉพาะคนที่ในพื้นที่ต่างก็โพสต์ตรงกันว่าตำรวจหนุ่มนายนี้เป็นตำรวจน้ำดีเคยช่วยเหลือผู้คนทั้งในเวลาราชการและนอกราชการมาแล้ว
ะ อ๋อนะ
เออ
ป่าโมกอ่างทองนะ
คะ
โอ้ชื่นชมเลยอ่ะ
เขาก็คือไปตามสัญชาตญาณเลยอะนะคะเห็นปุ๊บ
ครับ
อืม
ล้มรถปั๊บไปเลยนี่ช่วยเลย
ทิ้งรถเลยเนี่ยจังหวะเนี้ย
นั่นน่ะวิ่งเข้าไปเลย
ใช่แบบโอ้โห
นี่ตำรวจน้ำดีของเราก็มี
สุดยอด
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ